ใครไม่รู้ก็จะไปกินยาแก้ปวด นะครับ ใครไม่รู้ก็จะไปกินยาแก้ปวด กินจนกระเพาะทะลุก็ไม่หาย อันนี้เราพูดถึงกรณีไมเกรนเทียมๆเนาะ แต่ถ้าไมเกรนจริงๆก็ต้องกินยาของเขาครับ
อืม
เห็นไหมผมกดนานมากเลยนะ เพราะฉะนั้นเทคนิคนี้คนที่จะเอาไปใช้ได้นะครับผมไม่ได้ห่วงไม่ได้ห้ามนะเอาไปใช้ได้นะครับแต่ว่าคุณก็ต้องฝึก force flow เนาะมาเรียน onsite ฝึก force flow ซะหน่อยนะครับ
มันไม่ได้เจ็บตรงที่กดอะแต่มันจะเจ็บรวดร้าวไป
ใช่มันไม่เจ็บตรงที่กดแน่นอนครับ
บนหัว
มันจะล้าวครับ โอเค เห็นไหม เนี่ย นิ่มเลยทีเนี้ยลูกๆแทบหายเลย ปล่อยมือแล้วรู้สึกไงบ้าง
โล่งอะ โล่งแถบเลย
โลกครึ่งซี่เลยนะ นะ เนี่ยเท่ากับว่า levator เราเก็บไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับที่เราตะกี้เราเจออะไรบ้างเจอที่ point บน levator บ่าเขาไม่แข็งนะครับบ่าใน upper trap ไม่มีอะไรเลยนิ่มๆเลยครับเจอ levator นะครับทีนี้เราก็มาเล่นที่ scalene นะ scalene ให้นอนหงายครับ scalene เราให้นอนหงาย scalene เห็นไหม เรากดยอด scalene มันก่อนเลยนะครับเนี่ยยอดข้างบนนี่เลยนี่ก็มีก้อนแข็งๆอยู่ข้างนี้นี่เนี่ยตัวเนี้ยคนที่เป็นไมเกรนนี่นะจะจี๊ดเข้าไปในรูหูขึ้นหัวเลยเนี่ย เข้าขมับเลยเนี่ย คนที่เคยเรียนกับผมนะครับจุดเมื่อกี้เนี้ยนะตรง levator เนี่ยเขาเรียกว่าจุด2คอด้านข้างนะครับอันนี้เขาเรียกว่าจุด1คอด้านข้าง เนาะ คนที่เป็นไมเกรนเนี่ยจุดเนี้ยนะครับตรง C2 เลยเนี่ยตัวเนี้ย C2 C3 เลยถ้าขยับนิ้วลงมาหน่อยก็ C3 ขึ้นไปหน่อยใต้กกหูก็ C2 กดให้ขาดเลือดเหมือนกันครับ เสร็จแล้วนะครับค่อยๆ action คนที่เรียนกับผมนะก็จะรู้เนาะว่าเวลาเรากดเนี่ยนะครับ1เรากดให้ขาดเลือดนะครับ2เรากดแล้วเราก็ใส่ฟังก์ชันของเขาไปนะครับ คอมันทำอะไรได้บ้างอ่ะหันซ้ายหันขวาใช่ไหม นะครับ หันซ้ายหันขวานะ เสร็จแล้วตะแคงใช่ไหมตะแคงได้ใช่ไหมครับ ตะแคงได้ หันซ้ายหันขวาได้นะครับ ก้มหน้าได้เงยหน้าได้เห็นไหม แล้วก็คลาย นิ่มเลย เบาไหม
เบา
เนี่ยนิ่มเลยที่ยังมีลูกๆอยู่เลย นะ เนี่ยตรงเนี้ย scalene ยอด scalene มาเลยแต่ทีเนี้ยเราไม่ได้แตกเนาะมันจะแตกไปข้างล่างกดพร้อมกัน3ตัวนี่เลย มันก็ feeling นะถ้ามันโดน anterior เยอะมันก็จะวิ่งลงแขนนะครับลงแขน
อืมลามไปแขน
ลงแขนลงจักแร้ลงสะบักลงไปหมดเลย นะครับถ้ากดตัวยอดมันเนี่ย ต่อมานะครับต่อมาเราก็ไล่ลงมาเนาะ scalene น่ะเราก็ไล่ลงมาแต่ว่าเราไม่ต้องลงต่ำมากเพราะว่าเราต้องจับดูก่อนถ้าตัว ตรงไปทาง insertion ของมันเนี่ยมันเนี่ยตัวต่ำมากเนี่ยมันไม่ได้แข็งเนี่ยเราก็ไม่ต้องไล่ลงไปถึงตรงนั้นผมส่วนใหญ่เนี่ยคนที่จะเป็นไมเกรนนะมันจะแข็งอยู่คอบนๆเนี่ย นะครับ เนี่ยตรงเนี้ยก็จะเป็น levator จะพันขึ้นมาถึงตรงนี้ละ levator กับ splenius
ชาไปแขน
เห็นไหมชาไปแขนเลยใช่ไหม
ใช่
ทั้งที่อยู่ที่ประมาณ C3 C4 นะครับยังไม่ได้ต่ำลงไปเลยนะน่าจะเป็น cervical plexus อยู่นะครับแต่ว่ามันลงไปแขนละเพราะว่ามันตึงมากไง scalene ตึงมาก
อืม
ใช่ เห็นไหม แค่นี้ก็นิ่มนะอาการชาแขนเป็นไงบ้าง
ดีขึ้นเยอะเลยอะ
เบาเลยใช่ไหม
จมูกโล่งเลยอะ
จมูกโล่งนะ เห็นไหมใครที่หายใจขัดๆนะครับแต่จริงๆนะถ้ากดจุดท้ายทอยจะมีจุดที่วิ่งเข้าจมูกอีกทีด้วยนะครับ เก็บเลยไหมนะครับเก็บ scalene แล้วนิ่มแล้วนี่ เก็บ scalene แล้วนะครับ levator แล้วต่อไปเป็น splenius capitis นะครับ splenius capitis เนี่ยมันจะเกาะไปอยู่ที่เขาเรียกว่ากระดูก T4 เนาะเพราะฉะนั้นมันก็อยู่บริเวณ area นี้นะครับเราจะใช้วิธีกด splenius capitis แบบนี้นะครับตั้งคอขึ้นแบบนี้ แล้วเราก็เอามือวางไปที่ splenius นะ แล้วก็ให้เขาอะนอนลงมา เนี่ยแน่วิ่งขึ้นหัวเลยล่ะไปไหม
ไป
มันจะวิ่งขึ้นหัวเลยนะ
วิ่งจากตรงกลางขึ้น
ขึ้นมาหัวเลยนะครับนี่ splenius capitis นะครับ กดให้ขาดเลือดนะครับเสร็จแล้วปุ๊บอย่างที่ผมบอกนะ splenius capitis ตัวนี้จะคลายได้ ก็ต่อเมื่อเราจะต้องตะแคงคอ นะครับตะแคงซ้าย หันขวา ก้มหน้า เงยคอนะครับ นะทำไปครับ splenius อย่างที่บอกนะมันเกาะอยู่
มันจะไปจี๊ดอยู่ตรงที่
มันจะจี๊ดจี๊ดอยู่เนี่ย เข้าฐานกะโหลกเลยนะ
ใช่
ยิ่งก้มเนี่ยยิ่งตึงเลยใช่ไหม
ใช่
คลาย นะครับ splenius นะครับ นะ capitis กับ cervicis เป็นพี่น้องกัน cervicis มันจะออกข้าง capitis เกาะใต้ฐานกะโหลกตัวนี้ข้าง mastoid process เพราะฉะนั้นเราจะต้องลงมาจากตรงนี้แล้วนะจุดที่1นะเนี่ยเราจะต้องลงต่ำลงมาอีกนะครับอีกสัก ประมาณ C5 C6 splenius capitis กับ cervicis มันจะ intersect กันมากนะครับหรือทับซ้อนกันมากอยู่ประมาณ C5 C6 เนาะ แล้วก็กระเถิบลงมาประมาณ C5 C6 ที่คอนะครับ ใครที่ยังวัดไม่เป็นเนาะไปดู Surface Anatomy ได้นะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะเนี่ย C5 C6 นะครับ จี๊ดเลยใช่ไหม
จี๊ดเลย
เนี่ยเรากดบริเวณ C5 C6 นะครับมันจะเป็น Splenius capitis และ cervicis intersect กันอยู่ กดให้ขาดเลือดครับมันจะจี๊ดเลย เพราะมันกดโดนทีสองมัดเลย แต่กดผ่านอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แค่2มัดนะมันโดน upper trapezius มันโดนหลายมัดก่อนที่จะไปถึงมันอยู่แล้วนะครับ โดนเข้าไปที่ longissimus iliocostalis โดนหมดเลย นะครับเนี่ยค่อยๆบิดช้าๆนะช้าๆ เพราะ C5 C6 มันตัวรับน้ำหนักอยู่แล้ว นะถ้าใครคอยื่นๆเนี่ยจะมีปัญหาประมาณ C5 C6 C7 เนี่ยแน่นอนนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ย splenius มันจะ intersect กันอยู่ คลาย เป็นไงบ้าง
โล่งอยู่ข้าง
โล่งอยู่ข้างเดียวเห็นไหมเพราะว่าอะไรเพราะวันนี้เราตรวจเจออยู่แค่ชุดนี้เห็นไหมผมกดแค่ชุดนี้พอแล้วไม่ต้องไปกดอะไรแล้วนอกจากว่าเขามีอาการมาที่เบ้าตาค้างหรือว่าตรงขมับเนี่ยเขามีแบบว่าผังผืดเกาะนะครับเราก็เข้ามาเขี่ยเงี้ยใช้นิ้วโป้งเขี่ยข้างขมับเขาขึ้นมานะครับเนี่ยใช้มังเงกเนี่ยเขี่ยข้างขมับเขาขึ้นมา เพื่อให้เลือดขึ้นไปเลี้ยงบนหัวได้ดีขึ้น นะครับ เสร็จแล้วถ้าใครที่ติดอยู่ตรงเบ้าตานะครับที่มันมีค้างๆตรงเบ้าตาก็ใช้มังเงกเหมือนกันครับเขี่ยที่หัวคิ้วเนี่ย หัวคิ้วเนี่ยนะครับเขี่ยเสร็จแล้วก็ไล่มา เห็นไหม ไล่มาที่ขมับ เขี่ยที่หัวคิ้วนะครับ เขี่ยที่หัวคิ้ว ไล่มาที่ขมับ เห็นไหม เขี่ยใต้เบ้าตานะครับเขี่ยใต้เบ้าตา บางคนก็จะมีเอ็นเลยนะกึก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 เลยนะครับ เขี่ยเนี่ยไล่เบ้าตาขึ้นมา ไอ้ตัวนี้มันเก็บแล้วเนาะ ใช้คำว่าเก็บแล้วเก็บรายละเอียดที่ยังคงค้างอยู่ของอาการปวดที่มาตรงเบ้าตานะครับเนี่ยเก็บละ เนี่ยเก็บนะ เป็นไงบ้างเราไหม
เบา
เราเนาะ
มันหน้ามันสว่างขึ้นนะ
ดูอีกข้างไหม ตามทำให้สว่างข้างดูอีกข้างไหมครับดูอีกข้างไหมต้องถาม FC ดูอีกข้างไหม ถ้าดูอีกข้างให้ทำอีกข้างให้ดู ถ้าดูอีกข้างให้พิมพ์1เข้ามาครับ ถ้าไม่พิมพ์1เดี๋ยวผมก็จะปิดแล้วพอแล้ว ดูอีกข้างไหม ยังไม่มีใครอยากดูใช่ไหม ถ้าไม่งั้นเราก็จะพอเท่านี้นะครับ พิมพ์มา1คนนะ1คนดูอีกข้าง มี2อันแล้วนะนอนตะแคงครับ ทีเนี้ย อีกข้างหนึ่งผมก็จะบอกให้อีกข้างหนึ่งคุณก็ต้องตรวจแบบเมื่อกี้อีกนะครับว่าคุณจับบ่าเขา เนี่ยข้างเนี้ยไม่มี trigger point